มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน พระมหาทิวากรเจ้าอาวาสวัดใหญ่จอมปราสาทลาสิกขาแล้วหลังหายตัวไปนานถึง 7 วัน จากกรณีที่มีรายนามดร.พระมหาทิวากรดีภัย เจ้าอาวาสวัดใหญ่จอมปราสาทจังหวัดสมุทรสาคร เข้าไปพัวพันกับเส้นทางการเงินของสีกากอล์ฟโดยนับตั้งแต่ช่วงเย็นของวันที่ 10 กรกฎาคม 2568 ที่พระมหาทิวากรหายตัวไปออกไปจากวัดใหญ่จอมปราสาท พร้อมกับลูกศิษย์วัดและรถยนต์โดยไม่ปรากฏว่าไปอยู่ที่ใดนั้น ล่าสุดเวลาประมาณ 23:30 น.ของวันที่ 17 กรกฎาคม 2568 ก็มีภาพปรากฏใน Facebook ที่ใช้ชื่อว่าไก่แก้วสารพัดนึก เป็นภาพของพระราชวัชระสาครคณี เจ้าคณะจังหวัดสมุทรสาคร จจ.เจ้าอาวาสวัดหลักสี่ราชสโมสร ตำบลยกระบัด อำเภอบ้านแพ้ว จังหวัดสมุทรสาคร ทำการศึกให้กับพระมหาทิวากรดีภัย เจ้าอาวาสวัดใหญ่จอมปราสาทจังหวัดสมุทรสาคร พร้อมกับระบุข้อความว่ามหาทิวากร อดีตเจ้าอาวาสวัดใหญ่จอมปราสาท ลาสิกขาที่อุทยานหลวงพ่อโต วันที่ 17 กรกฎาคม 2568 เวลา 20:41 น.ให้เหตุผลว่าเพื่อความสบายใจของคณะสงฆ์ยังปัดไม่ปาราชิก สำหรับประวัติพระมหาทิวากรดีภัยเจ้าอาวาสวัดใหญ่จอมปราสาทอายุ 59 ปี เมื่อครั้งเป็นพระภิกษุสงฆ์เคยเป็นครูสอนบาลี มีวุฒิการศึกษาทางธรรม เป็นนักธรรมเอกสอบได้เมื่อปี พ.ศ. 2532 ส่วนปริญญาธรรม 9 สอบได้เมื่อปี พ.ศ. 2544 และได้รับปริญญาเอกเมื่อปี พ.ศ. 2560 จากมหาวิทยาลัย มหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ